สวัสดีครับ ผมอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ครับ วันนี้มีอีกหนึ่งลำมารีวิวนะครับสำหรับคันนี้สวยเด่นไม่แพ้ใครแน่นอนสำหรับชุดแต่งตัวนี้กับออปชั่นเสริมที่ติดตั้งในคันนี้นะครับ รับประกันว่าเด็ดโดนใจ สามารถเอาไปใช้งานหรือว่าไปสนใจเอาไปปรับแต่งกับรถลูกค้าได้เลยนะครับสำหรับคันข้างๆผมอันนี้จะเป็น mu X 3.0 Ultimate ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ราคาก่อนตกแต่งนะจะอยู่ที่ 1,531,000 บาทนะครับ คันนี้จัดชุดสเกิร์ตจัดเต็มเลยเป็นชุดของ Freeform นะครับ อาจจะแปลกหน้าแปลกตาหน่อย อันนี้เป็นชุด Freeform เวอร์ชัน3นะครับ เป็น Freeform V3 ตัวใหม่ของเขาก็คือเป็นหน้าเต็มขึ้นมา ครอบแทบจะครอบเต็มกันชนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ ความสวยงามเป็นแบบไหน สำหรับคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ เห็นเงาๆแบบนี้นี่คือเคลือบ Ceramic มาแล้วด้วยนะครับ คันนี้ลูกค้าจัดให้เคลือบ Ceramic พรุ่งนี้ เดินทางไปด่านช้างสุพรรณนะครับ คันนี้ขึ้นสไลด์ไปเลย สำหรับตัว Freeform ในเซตเต็มของเขานะครับ ก็จะมีตัวอักษรด้านหน้า Redefine ที่เราเห็นติดเป็นตัวอักษรตัวนูนแบบนี้ สำหรับหลายหลายหลายท่านนะ จะค่อนข้างกังวลว่ามันจะติดทนนานไหมผมบอกเลยว่า ยันขายรถก็ไม่หลุดครับ แน่นมากมันเป็นตัวนูน ถ้าไม่ได้มีใครไป แกะไปงัดมานะครับ ไม่มีหลุดแน่นอน คันนี้ที่เห็นเปิดตัวไฟหรี่ไว้ เพราะว่าในชุดสเกิร์ตด้านหน้าเห็นไหมชุด V3 จัดเต็มขึ้นมาถึงขอบตรงนี้เขาจะมีเป็นไฟ daylight ติดตรงนี้ด้วยนะครับ ด้านเหนือตรงรูเซนเซอร์ตรงนี้ก็จะมีไฟ daylight ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ด้านล่างก็จะเป็นผมเปิดไฟตัดหมอกไว้เพื่อให้ดูเข้ากันเป็นเส้นสีขาวหมดนะครับ เป็นชุด Freeform นี่นะครับ ตัว V3 สำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าก็ สั่งตัวครอบกระจังหน้าที่เป็นเขี้ยว 2 ชั้นอันนี้เพิ่มเติมไป อันนี้เป็นงานของ Carto นะครับ เป็นที่ครอบสีดำแต่จริงๆก็คือใน Lazada หรืออะไรอย่างเงี้ยลูกค้าก็สามารถสั่งไปติดกันได้มีหลากหลายแบรนด์นะครับ แล้วแต่ชอบสำหรับตัว V3 ก็จะเป็นอย่างที่ผมบอก มันจะครอบขึ้นมาเต็มด้านใต้นี้เลยนะครับ จนจดถึงข้างใต้ไฟตรงนี้เลยนะ มีเว้าด้านข้างตรงแก้มกันชนนิดเดียว ถามว่าเว้าเพื่ออะไรเว้าเพราะว่ารับกับตัวซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อเป็นดำเงาขนาดเล็กนะ ซุ้มล้อของ Freeform นี่มันก็จะเว้านี่บากตรงนี้เลย แต่ว่าชุดสเกิร์ตเขาก็จะเป็นเต็มครอบเต็มเลยนะครับสำหรับตัวล้อแม็กนะครับ ลูกค้าคันนี้จากเดิมก็ 20 นิ้วเปลี่ยนเป็นใหม่ก็ 20 นิ้วเหมือนกันเป็นล้อ Lenso นะครับ RTM หรือ Road Terrain M นะครับ ตัวนี้รัดด้วยยาง Nitto420 SD นะครับ ขนาดไซส์ 265 50/20 นะครับ จัดแต่งให้ดูเต็มซุ้มไปเลยนะครับ คันนี้ล้อ 20 นิ้ว ยางแก้มอ้วนๆ ตอนแรกลูกค้าเลือกเป็น ST3 เนี่ยโตโย แต่ดูจากในรูปแล้วเขากลัวว่ามันจะไม่เต็มซุ้ม ดูไม่อ้วน ดูเดี๋ยวทรงจะไม่สวยก็เลย ปรับเปลี่ยนเป็น Nitto 420 SD ลายงามๆ ด้านข้างนะครับ ถ้าเห็น เนี่ยในส่วนของตัวชุดสเกิร์ต Freeform ก็จะมีตัว ครอบบันไดแล้วก็ตัวกาบประตูข้าง นี่ก็เป็นเซตของเขานะครับ อีกนิดนึงก็จะเห็นเป็นติ่งเล็ก ๆ ตรงใต้นี้ คันนี้ลูกค้า จัดเพิ่มเติมในส่วนของกล้อง 360 องศาไปด้วยนะครับสำหรับคันนี้ใช้จอเดิมนะ เป็นของ Datasystem เป็นจอเดิมใช้ ตัวเพิ่มกล้อง 360 องศา ก็ใช้จอเดิมแสดงผลเอา ไม่ได้เปลี่ยนเป็นจอ Android ตัวนี้ราคาสูงหน่อยแต่ว่ามันเป็นเกรดแบบระดับบนหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว High End หน่อย เป็นเลนส์ความคมชัดสูง ราคาติดตั้งอยู่ที่ 27,900 นะครับ ลอง search Datasystem ใน Facebook ดูก็ได้ ถ้าท่านใดสนใจ แต่ถ้าสนใจออกรถกับผมก็คือสั่งติดตั้งก่อนรับรถแบบนี้ได้เลยนะสำหรับด้านหลังนะครับ ก็เช่นเคยเป็นคิ้ว ซุ้มล้อสีดำเงา อันนี้ก็เป็นในเซตของเจ้าตัว Freeform เหมือนกันนะครับสำหรับด้านท้ายนะครับ ในเซตของเจ้าตัว V3 เนี่ยก็คือสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นคาดเอวมีไฟหรือเป็นคาดเอวธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็มีมาลูกค้าเลือกเป็นคาดเอวมีไฟจากค่าย Freeform ก็จะเป็นแค่เฉพาะไฟหรี่นะครับ ติด ตรงเป็นเส้นตรงนี้ ในส่วนของสปอยเลอร์ด้านบนก็จะเป็นของ Freeform นะครับ อันนี้ก็เป็นเซตก็อย่างที่บอกเขาจัดเซตเต็มเลยคันนี้ เซตนี้ก็ 30,000 กลางๆนะ สำหรับตัวพร้อมคาดเอวมีไฟนะครับ มีตัวคิ้วกรอบป้ายทะเบียนเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็มีการลอยท้ายด้วย ตัวชุดสเกิร์ตด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นท่อแบบเหลี่ยมๆ แล้วก็จะมีตัว Redefine เป็นตัวแปะคาดตรงนี้นะครับ ตรงเหนือตัวเซ็นเซอร์ 2 จุดด้านหลัง คันนี้เป็นคันแรกนะครับ ผมยังไม่เคยติดตัว ชุดสเกิร์ต Freeform ที่เป็นตัว V3 ของเขาเลย คันนี้คันแรกเลย งานสวยไม่มีที่ติ แจ่มมาก พร้อมกับคาดเอวไฟ ติดตั้งโดยช่างผู้ชำนาญการนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลมีการรับประกันในเรื่องชิ้นงาน แล้วก็การติดตั้งทั้งหมดนะ ตัดมาที่ภายในนะครับ คันนี้ก็เป็นภายในสีพื้นฐานเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเจ้าตัวพรม 6D นะครับ ก็เป็นพรมสีช็อกโก้นะหรือสีน้ำตาลเข้ม ได้สีครีมหรือได้สีทองนั่นเอง ในส่วนของคันนี้นะครับที่บอกว่าติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของกล้อง 360 องศาที่ใช้จอเดิมที่เป็นของ Datasystem ก็จะมีในส่วนการควบคุมก็สามารถใช้ตัวนี้หรือรีโมทก็ได้นะครับ ถ้าเป็นลูกกลมๆอย่างเงี้ยเราก็ กดลงไป 1 ครั้ง ตัว จอเราก็จะเปลี่ยนเป็นตัว 360 เลย แต่ว่าตัวนี้มันไว้แสดงผลอย่างเดียวนะครับ จอเดิมมันไม่สามารถทัชสกรีนได้ ถึงต้องมีตัวลูกกลมๆตัวนี้ไว้สำหรับ ปรับเปลี่ยนอย่างเช่นตรงนี้นะครับ เราเปลี่ยนมุมมอง ว่าตอนนี้กล้องเราอยู่ตามตำแหน่งไหน คือตัวอย่างที่ผมบอก กล้องมันจริงๆชัดมากนะครับแต่ว่าจอแสดงผลของจอเดิมเนี่ยมันแสดงผลได้ประมาณนี้ แต่ว่าตัวนี้เขาก็จะมี ในส่วนของเพิ่มเติมก็คือการบันทึกรอบคันไปด้วยก็จะติดตั้งพร้อมแฟลชไดรฟ์มาให้สามารถดูย้อน ตัวที่เรา record เวลาเราขับขี่ได้นะครับ เราก็คือสามารถมาเลือกที่ตัว ฟันเฟืองตรงนี้ได้ ดูตรง ในส่วนของ Record List เข้ามาตรงนี้เราใช้ตัวลูกกลมๆตรงนี้ก็ได้ เนี่ยถ้าสมมติเรากดเข้าไปดูไฟล์ แล้วก็กด play เราก็สามารถย้อนดูได้ ตรงนี้คือที่บันทึกไว้ก็จะมีแสดงผลทั้ง4กล้องนะครับรอบคันสามารถดึงเอาตัว USB ตัวนี้เสียบเข้าคอมเพื่อดูเหตุการณ์ได้เลย ใช้งานง่ายๆนะครับตัวนี้ เพิ่มเติมไปแล้วก็มีรับประกันให้ยาวๆเราสามารถย้อนดูตรงนี้ได้ย้อนดูแยกเป็นกล้องๆก็ได้นะครับ จากหน้าจอตรงนี้ แล้วก็แบ็กกลับ หรือว่าเราจะใช้ในส่วนของเจ้าตัวรีโมท นะครับตัวรีโมทก็คือต้องเอามาตำแหน่ง ฝั่งนี้นิดนึงนะครับรีโมทเพราะว่าตัวรับสัญญาณจะอยู่ตรงฝั่งนี้ เราก็ใช้รีโมทกดเพื่อปรับเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้จะใช้เป็นรีโมทหรือใช้เป็นลูกหมุนๆก็ได้นะครับใช้งานง่ายๆถ้าเราจะออกจากหน้านี้ก็คือ กดค้างลงไปเลย ก็จะกลับเข้าสู่โหมดปกติ ของหน้าจอนะครับ ภายในคันนี้จะเสริมหลักๆแค่ประมาณนี้เลยกล้อง 360 ที่เป็นจอเดิมพรม 6D จัดเซตเต็มนะครับกล้อง 4 ตัว เงาเงาสีขาวมุกคันนี้ 3.0 ขับ 2 ปลายทางด่านช้าง ชอบแบบนี้ รุ่นแบบนี้แจ้งกันได้นะครับ ช่วงนี้รถก็พอมีส่งมอบได้ ยังไงฝากติดตามอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ด้วยนะครับสำหรับโชว์รูมผมอยู่ที่ถนนชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับก็คือถ้ามาจากแจ้งวัฒนะข้ามสะพานพระราม 4 มาได้เลยโชว์รูมผมอยู่ฝั่งขวามือหรือจากถนนราชพฤกษ์เลี้ยวตัดมาทางถนนแจ้งวัฒนะโชว์รูมผมจะอยู่ก่อนข้ามสะพานพระราม 4 อยู่ฝั่งซ้ายมือเลยครับ ฝากรถสวยๆไว้อีกหนึ่งคันตอนนี้เสียงดังมากเลย อิดไปก่อนแล้วสวัสดีครับ